สวัสดีจากเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลค่ะ วันนี้คุณรตีพามาทานอาหารเที่ยงนะคะ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอ่านชื่อไม่ออกแล้วค่ะว่าชื่ออะไรนะคะ แต่ เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ แล้วก็สังเกตดูว่าคนที่นี่นิยมกันมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่าถ้าจะเข้าไปในร้านเนี่ย เราจะไปทานบุฟเฟ่ต์นี่นะคะ เราจะเข้าไปยังไง มาดูที่ร้านนี้ค่ะ ถ้าเราจะเข้าไปในร้านนะคะ เรากดตัวนี้ก่อน แล้วบัตรก็จะเด้งออกมานะคะ แล้วก็ เดินเข้าไป แล้วก็ถืออ่าการ์ดหรือบัตรตัวนี้ไว้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปตักอาหารบุฟเฟ่ต์ตามที่ต่างๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็เอาไปชั่งนะคะ เอาไปชั่งตรงโน้น หลังจากชั่งเสร็จเราก็มาทานนะคะ ทานอาหารเสร็จเราก็มาจ่ายเงินตรงนี้ นะคะ พอจ่ายเงินเสร็จเนี่ยก็ใช้การ์ดเนี่ยสอดนะคะ แล้วก็ออกไปได้ นี่คือระบบของอาหารบุฟเฟ่ที่เมือง เซาเปาโลประเทศบราซิลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงไปค่ะ วันนี้พวกเราเดินมาจากโรงแรมนะคะ ข้ามถนนมา ประมาณหนึ่งบล็อกค่ะ ก็มาเจอร้านอาหารร้านนี้นะคะ เขาเป็นอาหารบุฟเฟ่ค่ะ แบบที่เขาขึ้นป้ายโฆษณาไว้นะคะ บอกว่า เอ่อ บุฟเฟ่เนี่ย สามสิบหกจุดเก้าศูนย์ เรียล เดี๋ยวพวกเราเข้าไปดูนะคะว่า วิธีการเข้าไปเนี่ยทำยังไงบ้าง เลยค่ะ ไปกันค่ะ ตอนจะเดินเข้าไปนะคะ ก็กดปุ่มสีแดงๆนี้ก่อน เสร็จแล้วก็จะได้บัตรคิวแบบนี้ออกมานะคะ แล้วก็เข้าไปข้างในได้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าข้างในจะเป็นยังไง ไปกันค่ะ เข้ามาด้านในนะคะ เขาก็มีจานมีถาด มีถุงมือค่ะ แล้วก็เป็นอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ นี่ค่ะหลากหลาย เดี๋ยวเดินชมไปเรื่อยๆก่อนค่ะ ว่ามีอะไรบ้างผ่านๆไปนะคะ หลากหลายชนิดให้เลือกรับประทานค่ะ อันนี้สังเกตมีข้าวนะคะ แล้วก็อาหารอื่นๆ มีให้เลือกสรรนะคะ นี่คืออาหารต่างๆนะคะ ที่เขาจัดเตรียมไว้ตรงเคาน์เตอร์ ที่ให้พวกเรามาหยิบเองได้นะคะ แล้วแต่ว่าอยากได้มากน้อยแค่ไหน อาหารเยอะมากค่ะ เลือกทานเอานะคะ ว่าจะทานอะไร ดูด้านนี้ เป็นน้ำจิ้มก็มี เป็นถ้วยเล็กๆก็มีนะคะ ดูฝั่งนี้ อันนี้เหมือนกับเอ่อเหมือนแตงกวา สอดไส้อะไรสักอย่าง มันมีชีสด้วยนะคะ ฝั่งโน้น ค่ะ มีซอส ข้าว แล้วก็มีอาหารตรงนี้ให้เราเลือกทานได้นะคะ ใจ ได้อาหารต่างๆมาแล้วนะคะ เอามาที่ชั่งค่ะ นี่ค่ะ สแกน
Ah, eu tava, eu tava, eu um,
แล้ว ก็ชั่ง นะคะ
uns indianos, né, que eu ia apresentar um aplicativo
ชั่งเสร็จ ก็จะดูราคาตรงนี้
uma outra empresa para mim.
นะคะ
E eu, e eu
แล้วก็เอา
Não, eu não obrigado, valeu.
อุปกรณ์ การทานต รงนี้ค่ะ
Tchau, tchau.
<laughs> Obrigado <laughs> นะคะ แล้วก็ไปหาที่นั่งกันค่ะ นี่ค่ะ คืออาหารเที่ยงของวันนี้นะคะ ที่พวกเราตักมาจาก ด้านโน้นเคาน์เตอร์บุฟเฟ่นะคะ เสร็จแล้วก็ไปตามลำดับเลยค่ะ เอาไปชั่งกิโล แล้วก็มีราคาออกมาว่าเท่าไหร่นะคะ จานนี้คือสามสิบเหรียญ สามสิบถ้าสิบนี่ก็ประมาณสองยูโรนะคะ ถ้าสามสิบก็คือประมาณหกยูโรนะคะ ประมาณสองร้อยบาทนะคะ อาหารบุฟเฟ่ค่ะ ที่เมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะคะ เดี๋ยวฝั่งนี้เป็นขนมเป็นของหวานนะคะ เยอะจริงๆ ชีส อันนี้ที่เขาขายอยู่ในร้านนะคะ เฮียชีส อืม ของหวาน ต่างๆนะคะ ขนมปัง มีเค้ก เขาขายด้วยนะคะ ใครอยากได้อะไรก็เลือกเอา ฝั่งนี้เป็นเหมือนเป็นร้านกาแฟนะคะ Here is cafe ค่ะ ฝั่งเนี้ยเป็นร้านกาแฟนะคะ มีเค้กมีอะไรด้วย อู้ดูเค้กดูของหวานเขา น่าทานทั้งนั้นเลย นะคะ ด้านนี้ของร้านนะคะ อีกมุมหนึ่งก็เป็นร้านกาแฟ เข้ามานั่งทานอาหารในนี้ได้ จะดื่มกาแฟก็ได้นะคะจากทานอาหารอิ่มแล้วเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ไปจ่ายเงินค่ะ ระหว่างทางที่ไปจ่ายเงินอยากได้ขนมอยากได้ของหวานอยากได้เครื่องดื่มอะไร ก็หยิบได้นะคะในตู้นี้แล้วก็ไปจ่ายเงินตรงแคชเชียร์ทางออกนะคะ เครื่องดื่มนะคะ อู้เยอะเลย เลือกเอานะคะอยากดื่มอะไร แล้วก็ตรงนี้เป็นตู้ไอศครีมนะคะ ไอศครีมต่างๆอันนี้เนสเล่นะคะ ตอนจะจ่ายเงินนะคะ เราก็ยื่นบัตรนี้ให้เขานะคะเนี่ย เห็นไหมคะ การ์ดที่เราได้ตอนที่เราเข้ามานั่นแหละค่ะ แล้วก็จ่ายเงิน วันนี้สองคนนะคะพวกเราทานไปที่ เอ่อ how much <laughs> how much of this
Uh, cinquenta, uh, fifty-seven.
fifty-seven โอเค อ่ะ bye bye <laughs> นี่ตอนจะออกนะคะทีนี้ ตอนจะออกก็ต้อง ก็ต้องเสียบบัตรออกด้วยนะคะนี่ค่ะ ต้องต้องเสียบบัตรตัวนี้ออกด้วยเนี่ยถ้าไม่เสียบก็ออกไม่ได้ค่ะ นี่นะคะ <laughs> We are here โอเค นี่นะคะออกมาแล้ว
Today is the cheapest.
เรียบร้อยนะคะ
It's okay.
บอกว่าอาหารเที่ยงวันนี้ถูกที่สุดตั้งแต่พวกเรามาถึงเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลนะคะสองคนพวกเราทานไป ห้าสิบเจ็ดเหรียญ ห้าสิบเจ็ดนี่ก็ประมาณ ถ้าสมมุติว่าหนึ่งร้อยเท่ากับยี่สิบนะคะห้าสิบเจ็ดก็ประมาณสิบหรือสิบเอ็ด สิบสองนี่นะคะยูโรค่ะ ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะคะ นี่ค่ะคือบรรยากาศอาหารเที่ยงนะคะ แบบบุฟเฟ่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในเมืองเซาเปาโลประเทศบราซิลค่ะ